คลิปนี้นะครับเราจะบอกทิปเล็กๆน้อยๆครับสำหรับผู้ชายรูปร่างอ้วนนะครับแต่งตัวยังไงให้ดูดีนะครับเหมาะสมกับร่างนะครับ เลือกโทนสีเสื้อผ้าให้ดีนะครับอันดับแรกนะครับเพราะสำหรับผู้ชายอ้วนนะครับการแต่งตัวโดยเน้นสีเข้มอย่างดำน้ำตาลน้ำเงินนะครับหรือกรมเท่านั้นนะครับจะช่วยให้คุณดูผอมขึ้นมาทันทีนะครับ เนื้อผ้าบางเบาไว้ก่อนนะครับอย่างที่2นะครับการเลือกเนื้อผ้าเป็นสิ่งหลายคนลืมมองข้ามไปไม่ได้นะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายอ้วนนะครับแต่งตัวให้สบายนะครับต้องเลือกผ้าที่เบาและบางสวมใส่ไว้ก่อนนะครับเช่นผ้าลินินหรือผ้าฝ้ายนะครับรับรองว่าสวมใส่ไม่ร้อนนะครับอย่างที่3นะครับสวมใส่เสื้อให้พอดีตัวนะครับสำหรับหนุ่มๆร่างอวบนะที่มีพุงพุ้ยนะครับเช่นเป็นพิเศษนะครับแนะนำควรเลือกสวมเสื้อผ้าให้พอดีตัวนะครับเพราะยิ่งใส่เสื้อผ้าหลวมๆหรือตัวใหญ่ๆนะครับก็จะยิ่งเน้นให้หุ่นส่วนพุงของเรานะครับออกมามากขึ้นนะครับอย่างที่4นะครับเสื้อลายแนวตั้งนะครับจะช่วยพรางได้นะครับความจริงแล้วนะครับผู้ชายอ้วนแต่งตัวด้วยเสื้อมีลายก็รอดนะครับเพียงแต่เรานะครับต้องรู้จักทริคการเลือกใส่เสื้อนั้นนะครับก็คือเลือกลายที่มีไม่ใหญ่เกินไปนะครับก็จะยิ่งทำให้เราดูตัวใหญ่ได้นะครับอย่างที่5นะครับปล่อยชายเสื้อนะครับการสวมเสื้อเข้าในกางเกงนะครับเป็นเน้นพุงเกินไปนะครับแต่ยังทำให้ผู้ชายหุ่นอวบนะครับดูแน่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลองสวมเสื้อปล่อยชายสบายๆดีกว่านะครับอย่างที่6นะครับใช้แจ็คเก็ตนะครับเสริมความเท่นะครับจากที่เราบอกไปนะครับผู้ชายอ้วนไม่ควรใส่เสื้อเข้าในกางเกงนะครับแต่ถ้าประจำเป็นนะครับสวมเสื้อในกางเกงจริงๆนะครับอย่าลืมเพิ่มความเท่ด้วยแจ็คเก็ตนะครับเพราะเสื้อแจ็คเก็ตนะครับจะช่วยพรางช่วงเอวนะครับแถมทำให้เรามีลุคขึ้นดีๆด้วยนะครับผม